สบายดีและสบายดีครับพี่น้องเนาะสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ ชวนพี่ชวนน้องมากินข้าวแลงนำบ่าวเล็กพี่น้องเนาะ ต้มกุ้งจิ้มแจ่วเนาะพี่น้อง ผักกับก็มีผักสลัดและก็หมากแตงพี่น้อง มามาพี่น้อง ก็รับชมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเล็กเด้อเนาะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเล็กสิตอบกลับไปเนาะ อ่า มา พี่น้องเว้าหลายสิห่าง มาแซ่บๆจุดๆจัดๆกินข้าวกับบ่าวเล็กจากบาทเนาะพี่น้องนี่ก็อะไร อ่า ต้มกุ้งเนาะพี่น้อง รอเบิ่งนะพี่น้อง เพราะว่าสองบ่าวเล็กบ่เคยกินจักเทื่อแบบนี้พี่น้อง เพราะว่าอยู่ อยู่ลาวนะพี่น้อง ค่อนข้างว่าแพงเติบพี่น้อง อ่า โลหนึ่งประมาณ แสนห้าพี่น้อง เป็นเงินไทยก็ราวๆอ่า สองสองร้อยกว่านิดนึงพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่จิ้มแจ่วนี่นะพี่น้อง อืม <coughs> ปลาตัว สองบาเล็กเนาะ ดูแต่ละคลิปด้วยเคยกินจักเทื่อแบบนี้ ปลาตัวพี่น้อง หัวมัน อืม อืม กินกับภาษาพี่น้อง กินกินกับอันน่ะผักกะหล่ำปี อืม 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 อนุญาตใส่มือพี่น้อง อืม แจ่วส้มพี่น้อง อืมนี่ ปลาตัว อืม อืม แตงพี่น้อง อืม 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 ผักกะหล่ำปีพี่น้อง กินกับอ่า จิ้มนี่เนาะครับเนาะ อืม อืม ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง อืม อ่า อืมครับ ปะทุ แซ่บๆพี่น้อง อืม อืม ไข่กุ้ง อืม อืม กินน้ำเจียวจากบาทนะพี่น้องนี่ นี่ปลาสั่นๆเลยพี่น้อง อืม อืม อร่อย อืม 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 แต่บอกว่า ไม่เคยกินเนาะ อ่า เพราะว่าบาเดมเคยซื้อเพราะว่ามันราคาค่อนข้างค่อนข้างมาแฟร์พี่เด้อเนาะ อืม ต่อตัวที่สามพี่น้องอ่ะ อืม ตัวใดว่าไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง โอ้ นี่ ไข่กุ้งพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง ไข่พี่น้องพี่น้อง อืม อืม เอาพี่น้อง เอาอันน่ะ ใบกะหล่ำปีฟันโกงพี่น้อง จะมาจุเจียว อืม ไป ตัวที่สี่พี่น้อง อืม ตัวอะไรเนี่ยพี่น้อง ตัวที่สี่พี่น้อง ปลาตัว อืม อืม อื้อหือ ขออภัยหน่อยเนาะ ใส่มือหน่อยพี่น้อง นี่ ว้าวตัว นี่ ทางแก้ทางโกงพี่น้อง อืม เอาเนาะคลิปนี้ก็ขอ ลาท่านผู้ชมหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี เนาะไปครับก่อนนะพี่น้องเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อเนาะ ขอบใจคนที่เบิ่ง แต่ต้นจนจบพี่น้องบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ